สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ป้าอ้อยชวนทำจะพาเพื่อนๆมา อัปเดตบอนซี่ ที่ป้าอ้อยทำฟอร์มกอไว้นะ มีหลายต้นอยู่ วันนี้ป้าอ้อยจะพามาเพื่อนๆมาดู ความเจริญเติบโตของน้องๆป้าอ้อยทำมาได้ประมาณสักสองเดือนแล้วล่ะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะพามาดูนะ อ่าต้นต้นแรกมีนามว่า ป้าอ้อยป้าอ้อยได้มาในนามนี้นะ ทับทิมเม็ดใหญ่ เห็นไหมเพื่อนๆ นี่น้องก็จะสวยงามแบบนี้เลย อันนี้คือทับทิมเม็ดใหญ่ ฟอร์มกอต้นแรกที่ป้าอ้อยทำไว้ นี่นะเพื่อนๆ อ่า ต่อไปต้นที่สอง ชื่อ ชื่อว่าแดงวัว นี่ เห็นไหม อ้าว เออ นี่มายังไงนี่ไม่ใช่แดงวัว สงสัยตอนไส้ดินนั่นแหละ ป้ามันมีผ้าหัวด้วยป้าก็เอามาฟังฟังไว้ พอไปเจอนอกป้าก็หยิบนี่นี่ อันนี้คือเอาหัวฟังนะจ๊ะ ไม่ใช่เอาต้นเล็กต้นน้อยมารวมกัน หัวเดียวแต่น้องหัวเล็กแต่ก็ออกมาสวยนะเพื่อนๆ อ่า ต่อไปต้นที่สาม นี่น้องชื่อว่า ตาละแม่กุสุมา เห็นไหมนี่น้องนี่เพื่อนๆดูของป้า ป้าเลี้ยงบอนซี่ป้านี่นี่นี่ป้าจะเลี้ยงนอกตู้นะจ๊ะของป้าป้าเพิ่งจะเริ่มสะสม สะสมช่วงทุกๆนี่แหละ อืม อันนี้มีนามว่าเจ้ากุ้งไก่เซอร์ นี่ป้าได้มาในนามนี้นะ จะผิดจะถูกป้าก็ไม่รู้นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหมฟอร์มกอ อันนี้มันหัวเล็กหัวจะไม่ค่อยใหญ่นี่เจ้ากุ้งไก่เสือ ต่อไปมีนามว่าอันนี้ ได้มาในนามก็เจ้ากรุงเดนมาร์กนี่ เพื่อนๆนี่คือเจ้ากรุงเดนมาร์กของป้าเห็นไหม สวย สวยสะอาดตาป้าเขาว่าป้า ของป้ามันเนื้อมันจะเนื้อป่ะ <laughs> ป้าก็ข้อพูดตามเรื่องของป้ากันแล้วกันเนาะเดี๋ยวเนื้อเดี๋ยวไม่เนื้อ อันนี้มีนามว่า ปาเตะนี่นี่คือปาเตะเพื่อนๆแต่อันเนี้ยหัวมันเล็กมันมีมาแค่สองต้นเท่านั้นแหละ อืม เนี่ยสวยดีนะนี่เห็นไหมเนี่ยแต่เกิดเราพาหัวมามันสวยเลยมันสวยมาทันทีเลย อันนี้มีนามว่า นางวารี นี่นางวารี นางวารีมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็จะกัดลายสวยต้นนี้ไส้นอกมันจะเยอะมากเลยเพื่อนๆเห็นป่ะเห็นป่ะ นี่สวยมากนี่ น้องมีนามว่านางมารีลักเอ้ยนางวารี ลักษณะน้องจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ อืม ต่อไป นี่ ก็คืออีเน่านี่ อีเน่าเนี่ยเอฟมาตั้งแต่ที่มันดังๆหัวทนิโป้มือยี่สิบบาท เอามาพา มาไล่มาไล่ก็เคี้ยวอย่างนั้นแหละแล้วก็จนใบเรื่องเรื่องเรื่องมันยุบป้าก็เลยตัดจอมมันไปแล้วป้าก็มาฟังนี่มันเริ่มข้าวให้ป้าเฮ็ดแล้ว ดีใจจังเลยนี่ เราอะไม่มีบอนเทปๆมันเข้า เราก็เอามาฟังอย่างนี้แหละ อันนี้คือกวนอิม นี่จะผ้าไล่ๆกันหมดเลยนะเพราะว่าป้าเลี้ยงมาพร้อมๆกันอีชุดที่ป้ามาเนี่ยเป็นบอนบ้านๆ บอนโบราณนี่แหละ ป้าก็เลยลองทำดูที่ป้าเล่าให้ฟังแหละพอเห็นใน เฟซบุ๊ก ป้าก็เลยทำ นี่อันนี้ก็คือนางไหม นางไหมนี่นางไหมมีสี่ต้นแต่แต่ต้นมันยาวๆยืดๆอ้ายอิชิเมโจได้คงไส้มาลักกินของป้าซะแล้ว นี่เห็นไหมแต่มันก็สวยแล้วนะแต่นี่นู้น ดูแม่นางไม้นู้นใหญ่เบิ่มเทิม อยู่ยังไงก็อยู่ไงแหละไม่แตกมันสักทีนั่นนะจอม ไม่เหี่ยวด้วยถ้าแช่หนามยังปลาวานะ แล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็นี่ น้องเงาะของป้าที่ป้าออกคลิปไปวันนั้นนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะชวนลุงไปซื้อกระบุงก่อน เพราะน้องมันเต็มละแล้วเดี๋ยวป้าจะพาเพื่อนๆมาปลูกบอนในกระบุงกันดีกว่า ปลูกบอนในกระบุงแล้วมันจะสวยนะเพื่อนๆนี่ อันนี้เงาะต้นที่หนึ่ง อันนี้เงาะต้นที่สอง เงาะทอดรูปเนี่ยมันสวยจริงๆนะเห็นปะซี่มันไม่เหมือนกันเลยนะมาต้นเมื่อกี้ก็ซี่เขียวลายๆมาต้นนี้ซี่แดงๆ เห็นไหม มันถึงจะชื่อเงาะทอดรูปเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวพอแก่จ้าดมันมีจุดขาวๆเลยนะ นี่นี่ก็เงาะนี่เงาะทอดรูปป้ามีซ้ำ ซ้ำต้น แล้วก็อยู่ในกระบุงนั้นต้นหนึ่งมีทั้งหมดสี่ต้นจากต้นเดียวนี่แหละเพื่อนๆจากมีต้นเดียวคู่บ้านคู่เมืองมาที่เข้าดังๆมานั่นแหละป้าก็เลยลองมาผ่ามั้ง นี่เห็นไหม แล้วก็นี่อีกหนึ่งต้น คือฮกหลง นี่เห็นไหมน้องก็กัดซี่มาเลย นี่แหละ นี่คือบอนซี่ที่ผ้าหัว ป้าจอมป้าจอมพูดผิดป้าจอมแล้วก็มาฟังแล้วเพื่อนๆก็จะได้บอนซี่ที่เป็นฟอร์มก่อแบบนี้ ตั้งเอาไว้ดูที่บ้าน สวยๆแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมนี่ ป้าทำไว้ แล้วนู่นซ่องกระถางนู้นที่ป้าทำไว้ไม่รู้ว่าจะอะไร ลืมไปแล้วแหละแต่เป็นบอนบ้านๆนี่แหละ เห็นไหมเห็นไหม นี่ป้าทำไว้ นี่แหละเพื่อนๆวันนี้ป้าก็มีเรื่องมาคุยกับเพื่อนๆแค่นี้แหละแล้วพรุ่งนี้ เดี๋ยวป้ามีอะไรป้าก็จะเอามาให้เพื่อนๆดู และป้าอาจจะมาสาธิตวิธีทำให้ดูก็ได้นะพรุ่งนี้ถ้าป้ามีเวลาพอดีป้าเย็บผ้าไงเพื่อนๆป้าเย็บผ้า อยู่บ้านเราหางานทำไป ป้าอยู่บ้านเย็บผ้าพอมีเวลาอากาศมันร้อนป้าก็เลยลงมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู เดี๋ยววันไหนป้าว่างๆเดี๋ยวป้าจะไปสาธิตเย็บผ้าให้เพื่อนๆดูนะ ใครที่อยู่บ้านแล้วเงาๆไม่มีรายได้เราก็เย็บผ้าอยู่บ้านมีรายได้ ช่วยเหลือครอบครัวได้อีกนะเพื่อนๆ ใครจะมาว่าเราเป็นแม่บ้านอยู่บ้านไม่มีอะไรทำอุ้ยเราทำยิ่งกว่าอีแจ้วอีกเนาะ <laughs> อ่าวันนี้ป้าก็มีเรื่องมาคุยกับเพื่อนๆแค่นี้แล้วนะจ๊ะ บอนป้านะ เห็นไหมเห็นไหมที่มีหมายทิมๆนะไม่ใช่อะไรหรอกนะแมวป้ามันชอบไปนอน พอป้าไม่มีตู้เข้าหรอกป้ามีของป้าแค่นี้แหละป้าก็สะสมมาเรื่อยๆต้นเล็กต้นน้อยป้าจะซื้อต้นแบบน้อยๆมามาค่อยๆสะสมเนี่ยอันข้างหน้าเนี่ยนะอีกสักประมาณเดือนกันยาเนี่ยป้าก็จะทำฟอร์มกอได้จนหมดเลย มันก็ได้หลายต้นอยู่นะเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวพอนั้นเดี๋ยวป้าจะพาเพื่อนๆมาดูว่ามีต้นอะไรบ้าง วันนี้ป้าก็ขอจบคลิปแค่นี้นะเพื่อนๆนะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามป้าด้วยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยขอบคุณเพื่อนๆมากเลยจ้าขอบคุณจ้า